เกาหลีใต้พ่ายบัลแกเรีย สองต่อสาม เซตแต่แซงไทยขึ้นมาอยู่อันดับ สิบเจ็ด ของตารางแล้ว ดันสาวไทยสู่อันดับบ๊วยในเนชั่นลีก เกาหลีใต้ทีมอันดับ สามสิบสี่ ของโลกพ่ายบัลแกเรียทีมอันดับ สิบเก้า ของโลกอย่างสูสี สองต่อสาม เซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ สิบสามต่อสิบห้า ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า รอบแรก กลุ่ม เก้า นัดที่ สาม ณ เมืองชิบะประเทศญี่ปุ่น เมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลจากการพ่ายแพ้นัดนี้ทำให้เกาหลีใต้คะแนนสะสมอันดับโลกลดลง หนึ่งจุดเก้า เหลือ หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งสอง คะแนน ยังรั้งอันดับ สามสิบสี่ ของโลก แต่เมื่อดูสถิติการแข่งขัน เกาหลีใต้มีสถิติเท่าไทยคือชนะ หนึ่ง พ่าย สิบ มี ห้า คะแนน แต่เซตได้เสียตอนนี้เกาหลีใต้ดีกว่า ชนะ สิบเอ็ด เซตเสีย สามสิบสอง เซต ส่วนสาวไทยชนะ เก้า เซตเสีย สามสิบเอ็ด เซต เกาหลีใต้แซงไทยขึ้นมาอยู่อันดับ สิบเจ็ด ของตาราง ส่วนสาวไทยร่วงไปอยู่อันดับบ๊วย อันดับ สิบแปด ของตาราง สถานการณ์ตอนนี้ไทยเจอแคนาดานัดสุดท้าย เวลา สามนาฬิกาคืนวันอาทิตย์ติดเช้าวันจันทร์ ในขณะที่เกาหลีใต้นัดสุดท้ายเจอฝรั่งเศสเวลา เก้านาฬิกาวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าพูดตามสถิติเกาหลีใต้มีโอกาสมากกว่าไทย ตอนนี้สาวไทยรั้งอันดับบ๊วยเหลืออีกเพียงหนึ่งแมตช์ที่ต้องเจอกับแคนาดา ตีสามวันอาทิตย์ติดเช้าวันจันทร์ ส่วนเกาหลีใต้วันอาทิตย์เก้าโมงเช้าเจอฝรั่งเศส หากถามว่าไทยต้องชนะแคนาดาสกอร์เท่าไหร่จึงจะไม่ตกชั้น คำตอบง่ายนิดเดียว คือลุ้นให้เกาหลีใต้แพ้พรุ่งนี้ และสาวไทยต้องชนะแคนาดาจะสกอร์ไหนก็ได้ เพราะเขานับจำนวนแมตช์ที่ชนะก่อน หากเท่ากันจึงมาดูที่คะแนน หากเท่ากันอีกก็ดูที่เซตได้เซตเสีย ซึ่งตอนนี้เกาหลีใต้แซงไทยก็เพราะเซตได้เสียดีกว่าไทย ถามว่าไทยรั้งบ๊วยครั้งแรกในประวัติศาสตร์หรือไม่ คำตอบคือไม่ ไทยเคยจบอันดับบ๊วยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่หกเซียนไม่ได้ซ้อมร่วมกันเลย แต่ต้องไปทำหน้าที่แทนน้องๆที่ติดโควิด ตอนนั้นเราชนะเยอรมัน สามต่อหนึ่ง และชนะแคนาดา สามต่อศูนย์ แล้วจบอันดับ สิบหก แมตช์ที่ไทยพบกับแคนาดาจะเป็นแมตช์สุดท้ายอำลาเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ขอให้สาวไทยชนะในนัดนี้ แต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ขอให้ทำเต็มที่กับทุกลูกก็พอความคิดเห็นนี้บอกว่าวอลเลย์บอลทีมชาติไทยพังเพราะไปเล่นลีกอาชีพ และมีการเตรียมตัวสั้นทำให้ระบบทีมมีปัญหา เล่นเร็วก็พลาด เล่นช้าก็เจอบล็อก และมีตัวตีหัวเสาตีแล้วไม่ตาย ทางที่ดีควรหยุดการไปเล่นอาชีพแล้วทำทีมใหม่ ไทยต้องทำได้สู้ๆค่ะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเวทีนี้เป็นเวทีแจ้งเกิดของนักกีฬา หากไม่ได้เข้าร่วมโอกาสนักกีฬาจะได้ไปเล่นลีกต่างประเทศก็น้อยลง โอกาสแม้จะน้อยแต่ก็ยังมีสู้ยิบตาแบบที่เกาหลีสู้ เกาหลีแข็งแกร่งมากทั้งใจและร่างกาย ไทยได้เปรียบตรงได้พักเยอะกว่าแคนาดา แต่ตอนนี้สภาพทีมป้อแป้มาก ไม่เหลือจุดแข็งอะไรเลย หวังว่าเราจะชนะแคนาดาและให้เกาหลีแพ้ฝรั่งเศส ความคิดเห็นนี้บอกว่าสภาพเกาหลีดูดีกว่าเยอะ ไทยจะตกชั้นก็สมควรแล้วล่ะฟอร์มแบบนี้ เล่นดีกว่าไทยตามได้ทุกลูก ตีทัชไม่ใช่ตีใส่บล็อก สถานการณ์สาวไทยน่าห่วงมาก เกาหลีอยู่บ๊วยมานานไม่หล่น ไทยมาอยู่บ๊วยปีเดียวตกชั้นเลย หัวจะปวด ถ้ายังอยากอยู่ใน VNL ทางรอดเดียวของไทยคือชนะแคนาดาและเกาหลี แพ้ฝรั่งเศสเท่านั้น หลังชนฝาของแท้เลยเครียดละข่าวนี้ เกาหลีเหนียวมากสมควรแล้วที่ได้มาหนึ่งคะแนน ยินดีกับเกาหลีที่นางได้หนึ่งคะแนนเล่นดีทุกตำแหน่งโซนรับดีบอลเสิร์ฟดีหลังบ้านแก้เกมดี เกาหลีสมควรได้ไปต่อจริงๆ ขอให้ชนะฝรั่งเศสณเกาหลี หลังชนฝาแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ทำให้เต็มที่สู้ให้สุดใจนะสาวไทยรอเชียร์จ้า เกาหลีใต้เขาก็สมควรไม่ตกชั้นนะ เล่นดีแบบกระหายชัยชนะเวลาขึ้นตกมีความมั่นใจ แต่ไทยจะตกชั้นก็ใจหายฟอร์มไม่มาจริงๆปีนี้ คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ